อะไรวะ ไอ้มินยอง
เหตุการณ์อันไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น กับมินเยิง
ฝ่าบาท
มินเยิงเหรอ มินเยิง ไอ้มินเยิง
หัวเราะต่อร้ายพระองค์
ไหนวะ ไอ้มินยองเหรอ
มึงคิดอะไรอยู่
ฝ่าบาท มันเกิดอะไรขึ้นพี่ครับผมฉันไม่เข้าใจเลย
หุ่นเหมือนแบบ
หลักฐานคามือ มีด ผ้า มึงคิดอะไร กูยกสนันทีนี้ให้ เท่านั้นไม่พออีกหรือไง มึงถึงจะฆ่ากูได้ยังไง จิตใจมึงทำด้วยอะไร มินยางมึงอยากได้อะไรจากตัวกูอีก
ผมฉันไม่เคยคิดฆ่าพระองค์เลย ด้วยเหตุผลใด พระองค์จึงคิดว่ามันฉันจะฆ่าพระองค์พระยะค่ะ
ก็หลักฐานอยู่
ขอเดชะ สงสัยว่ามินยองทหารที่พระองค์รัก อาจจะคิดการใหญ่ อยากจะเป็นกษัตริย์ครองสองแผ่นดินมากกว่านะพระเจ้าค่ะ
ฝ่าบาท ดาบเล่มนี้เป็นดาบของฉันจริงอยู่ แต่มันได้หายไปจากมือของฉันหลายวันแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้ ของฉันมาพบชายคนหนึ่ง มันวิ่งชนหม่อมฉันจนเสียหลัก แล้วก็มอบของทั้งสองสิ่งนี้ให้กับหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่ได้คิดฆ่าพระองค์นะพี่ค่ะ
ขอเดชะผู้ร้ายที่ไหนมันจะยอมรับความผิด บ้านมีกฎบ้าน เมืองมีกฎเมือง ทหารคิดฆ่าเจ้าโทษสมควรได้ไหมคะ
พี่มินเยิง ฉันไม่นึกเลย ว่าพี่จะเป็นคนยิ่งนี้ แต่ก่อนนั้น ฉันเคารพพี่ พี่เป็นทั้งพ่อฉัน เหมือนดังเพื่อนฉัน เหมือนดังแม่ฉัน แต่บัดเดี๋ยวนี้ เราสองคนพี่น้อง เราขาดกัน
เสมิงยา คนอื่นไม่เข้าใจพี่พี่ไม่ว่า แต่เจ้าต้องรู้ใจพี่พี่ไม่ได้ทำ
มินเยิง เสมิงยา แม้แต่พี่น้องกันเอง มันยังเข้าใจ มันยังรู้แจ้งเห็นจริง มึงมันเนรคุณ
ฝ่าบาท
มึงมันเลี้ยงไม่เชื่อง
ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ฆ่า
กูมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ ความสุขความสบายจะอยู่ที่มึง แต่มึงมันไม่เคยพอ มึงมันไม่เคยพอ ไอ้มินเยิง เห็นทีต่อไปนี้ มึงกับกูคงจะยืนร่วมแผ่นดินกันไม่ได้
นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป สิ้นคำสั่งกู ออกไปซะ อย่ามาให้กูเห็นหน้า ออกไป
ฝ่าบาท หากแม้นพระองค์ ไม่ต้องการให้หม่อมฉันอยู่ หม่อมฉันบินเยิงก็จะไป ความดีที่หม่อมฉันสร้างสมมาเป็นเวลานับหลายปี มันลบล้างกับความผิดที่หม่อมฉันไม่ได้ทำครั้งนี้ไม่ได้ หม่อมฉันก็จะไม่เถียงแม้แต่คำน้อย ดาบเล่มนี้เป็นดาบคู่กายหม่อมฉัน ทำศึกมีชัยชนะมานับครั้งไม่ถ้วน บัดนี้ถึงเวลาแล้ว ที่หม่อมฉันจะคืนให้พะยะค่ะ ฉันขอกราบลา หากแม้นชาติหน้ามีจริง ก็ให้หม่อมฉันได้เกิดมาเป็นบ่าว ให้พระองค์ได้เกิดมาเป็นนายด้วยเถิด
ช้าก่อนมินเยิง
ฝ่าบาท พระองค์เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหม พระองค์เข้าใจแล้วว่าผมฉันไม่ได้ทำผมฉันไม่ได้ฆ่า ฝ่าบาท
เมื่อเอ่ยชื่อมินเยิง12 ปันนาต้องรู้จัก ดาบสถานปัตภี พร้อมด้วยดาบปราบภัยพ่าย เหยียบย่างไปที่ใด ลูกเด็กเล็กแดงต้องยกมือไหว้ คนเข้าคนชราก็ต้องยกมือไหว้ท่วมหัว แต่ดูมึงตอนนี้สิวะ มึงมันเหมือนคนเนรคุณ ถ้ามึงเหยียบย่างไปที่ใดตอนนี้
ฝ่าบาท
ก็จะมีแต่คนตราหน้า ว่ามึงเป็นคนเนรคุณ ไม่รู้จักบุญคุณที่เขาสร้างให้ เอาแบบนี้นะ ถ้าเป็นกู กูไม่น่าหนาพอ แต่ถ้าเป็นมึง นั่นกูไม่รู้ แต่ถ้ามึงยังยืนอยู่ได้ ก็อยู่แบบราชสีห์
ฝ่าบาท
แต่ความผิดครั้งนี้ถ้ามึงจะหนี
อย่าเอ่ยคำนี้นะพระองค์
มึงคือสุนัข ตัดสินชีวิตมึง
ฝ่าบาท ฝ่าบาท น้ำตา น้ำตา มันไหล ออกมา ไม่หยุด เสมือนดังต้อง อาวุธ มันถึง ที่สุด แล้วโวย มันเกิดกลัว จนตัวรีบ มันถูกเขาบีบ แล้วโบย ฝ่าบาท ทำไมต้องเอ่ยคำนี้ด้วย สังชาติไอ้แมว หางควัก มันชอบมาลักปลาย่าง ทั้งที่กู ห่วงกลาง ดูมึงกินยาง หิวโหย กูรู้แล้ว เห็นแล้ว ว่ามึง คือแมว ขโมย ฝ่าบาท มองอาวุธ ที่อยู่ตรงหน้า แล้วทำให้ข้า นั่งคิด มันร้ายยิ่งกว่า ยา พิษ มันทำให้จิต แห้งโหย ฝ่าบาท ทำไมต้องตัดคำนี้ด้วย
<laughs> มินเยิง <laughs> จำเสียงกูได้ไหม
อลองยา
กูอลองยาเอง มึงจำได้ไหม กูอยู่อย่างไร มึงอยู่เยี่ยงนั้น กูตายแบบไหน ให้มึงตายแบบนั้น
อลองยา เอาลองยา หูของกู ทั้งสอง นั้นยังต้องคำสาป ต้องสิ้นภาพพจน์ หมดสภาพ มันดอกกุหลาบ ล่วงลอย ฝ่าบาท
กูตายอย่างไรมึงตายอย่างนั้น มึงจำได้ไหม ไอ้มินยัง
เอาลองยา
กูอยู่ยังไงมึงอยู่อย่างนั้นกูตายอย่างไรขอให้มึงตายอย่างนั้น
เอามีดเสียบ ทางสวน
เฮ้ยอย่ายุ่ง
มินยัง มินยังทำแบบนี้ทำไมมินยัง
ช่วยข้าด้วย
มินยัง
สะใจกูจริง
มันเจ็บสะจวนขาดใจ เลือดสดสด หยดไหล
อย่าเป็นอะไรนะมินยัง
ต้องกลายเป็นชายลอยถอย
มินยัง
ทั้งไฟธาตุก็เริ่มดับ อ้าปากพังงับ พังแง
มินยังอย่าทิ้งฉันไปนะ ฉันขอโทษมินยัง อย่าเป็นอะไรนะมินยัง
จะเรียกแม่ ก็ไม่มีแม่ เห็นที่จะแย่ แล้วโวย อย่าลืมไปรดน้ำศพ เมื่อยามที่จบ เสียงโอย